ก็สวัสดีครับผมอยู่กับผมครับพี่กดช่อง NNKChannel นะครับผมวันนี้นะพี่กดจะมารีวิวนะครับผม โต๊ะเก้าอี้ gaming คอมแบบสามจอนะครับผมแบบทำเองโดยพี่กดนะครับผมถ้าอยากดูคลิปเต็มไปดูได้ที่ช่องแคะแซงแงนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวครับผมว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็เอาไว้ทำอะไรบ้างนะครับผมก็วันนี้นะ ยังไงก็ยังไงขอ Subscribe สักคนละหนึ่ง Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่กดด้วยนะครับผมในช่อง NNKChannel นะครับแล้วก็ไปดูกันเลยครับไปครับผมอันนี้ไม่ใช่แฮนด์มอเตอร์ไซค์นะครับผมมันเป็นอ่าสำหรับตัววางจอทั้งหมดสามจอนะครับผมมีหนึ่งมีสองมีสามนะครับผม
ไหนพี่กดยังไง
นี่ครับจอแรกจะตั้งอยู่ตรงนี้ครับจอที่สองจะตั้งติดกันเลยจอที่สามจะต่ออย่างนี้จะเป็นสามจอครับผม
อ๋อ จอจะอยู่ช่องระหว่างนี้
ถ้าใครเคย ถ้าคนไหนเคยเห็นนะครับผมโต๊ะ gaming แบบที่มีไฮดรอลิกนะครับที่รูปทรงคล้ายๆแบบนี้ราคามันก็สูงมากถึงสูงมากเลยนะครับผมมันก็ แพงอ่ะเราเลยสามารถ ดี ไอ วาย มาทำเองนะครับผมนี่นะ แล้วก็โต๊ะเนี่ยก็นั่งเล่นได้เหมือนเดิมนะครับผมนี่ครับผมการงอเข้าคีย์บอร์ดของพี่กดก็จะเป็นแบบนี้นี่มีพับด้วยมีที่วางนะครับผมก็มีที่วางคีย์บอร์ดแบบสวยๆเลยนะแบบพับออกนะเหมือนโต๊ะเรียนสมัยก่อนเลยครับผมนี่เปิดออกปั๊บ อันนี้ก็เปิดได้นะครับผมสำหรับแขนมีที่วางสองอันนะ คืออันนี้เอาไว้วางแขนอันนี้อาจจะไว้วางแบบแบบคนตัวใหญ่นะอันนี้เอาเป็นทางเข้าออกเอาวางสำหรับวางแก้วน้ำก็ได้นะครับผม แล้วก็มีไฟนะครับผมสปอตไลท์ดวงน้อยเนี่ยสิบวัตต์เนี่ยสี่ดวงเพื่อเอาไว้ส่องนะมีข้างหลังเนี่ยสองดวงนะครับผมนี่นะดูเลย แล้วก็มีไฟดวงใหญ่นะครับผมพูดได้สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับผมเรามีสวิตช์เปิดอยู่ข้างบน
อะไรนะ
มีสวิตช์เปิดอยู่ข้างบนนะครับผม
สั่งงานด้วยเสียง
ใช่ครับผมเนี่ยอันนี้คือเปิดข้างข้างข้างๆนะครับผมเห็นป่ะแบบฟินมากนะถ้าเล่นตอนกลางคืนนะแล้วก็ เปิดทางกลางนะครับ นี่ดูนะครับผมวิธีการใช้งาน สวัสดีเลเซอร์
เรเซอร์ สวัสดีค่ะ
แสงนวล
แสงนวลค่ะ
สว่างมาก
โอเคนายท่าน สว่างมาก
แสงขาว
แสงขาวค่ะ นายท่าน
ปาร์ตี้
เริ่มปาร์ตี้ค่ะ
ต่อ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 อะไรครับผมโอ้โหมันแบบเข้ากับบรรยากาศแบบ
นายท่าน
เล่นเกมไปด้วยนะนะครับผมก็จะเป็นอะไรสวยงามแบบนี้นะครับผมอันไหนเราไม่ใช้เราก็สามารถเอื้อมมือมาปิดได้นะครับผม นี่ครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะมันจะมีไฟออกตามรูช่องนี้นะครับผมเป็นไฟเส้นที่ใส่ไว้นะสามารถเปลี่ยนสีได้อัตโนมัตินะครับหรือเราใช้รีโมทเพื่อสั่งการได้โดยที่ปุ่มสั่งการจะอยู่ข้างหลังนี่นะครับผม ครับผมมันก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์ของพี่กดนะที่ว่า มีที่วาง ซี พี ยู อยู่ข้างบนนะครับผมเพื่อการใช้งานที่สะดวกนะ แล้วก็กระชับพื้นที่นะคือเอาท่อไฟนะผมมาดัดเข้ารูปให้เหมือนอวกาศหน่อยเหมือนยานอวกาศนะครับผมอาจจะมีชิ้นหนึ่ง เป็นอะไรที่สวยงามมากครับผมก็ นี่ครับผม พื้นก็เป็นพื้นไม้นะครับ มีล้อเลื่อนได้นะครับผม นี่ดูที่ล้อได้เลยพี่นุ้ย นี่นะครับผม มีที่วางเท้านะแบบดีไซน์ ที่ออกแบบโดยพี่กดเองนะครับผม เป็นช่วงช่างพี่กดนะ ถ้าใครอยากให้มีช่วงนี้ก็ ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับผมในช่อง NNKChannel เลย จะเป็นช่วงพี่กด Diy อยากจะ ดี ไอ วาย อะไร ดี ไอ วาย อะไรบ้าง แบบไหนบ้างก็คอยติดตามกันนะครับผม แล้วก็ วันนี้นะ ก็ อยากขอ Subscribe ขอแรงใจนะครับผมสำหรับคนที่อยากให้กดพี่กดนะครับผมเปิดช่องในช่วงในช่วงนะครับ ช่วงช่างพี่กด Diy นะ ถ้าใครอยากให้มีนะ ก็อย่างไรก็ขอสัก หนึ่งพัน Subscribe ได้ไหมครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอมารีวิวเก้าอี้สวยๆเท่ๆนะครับผมสไตล์ของพี่กดนะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากดูนะครับผมลืมบอกอีกครั้งหนึ่งคืออยากดูคลิปเต็มอ่ะก็สามารถดูได้ที่ช่องแคชแงนะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย ลืมบอกไปนะเก้าอี้เราสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับผมนี่ดูนะ นี่นอนกันได้
เอนอนได้ด้วย
อ่านั่งเล่นเกมสบายครับผมดูดิ มันเป็นอะไรที่แบบ
โอ้โห
สุดใจอะนะสำหรับคนสาวกเกมนะ หรืออยากให้พี่นุ้ยมานั่ง stream ในเกมบนโต๊ะวันนี้ก็ ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับผม